สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ชีวิตพลิก แรมโบ้ รัตนพล อดีตแชมป์โลกหอบภรรยาย้ายอยู่ห้องเช่า หากย้อนกลับไปเมื่อเกือบ 20 ปีที่แล้ว หลายคนคงจะจำกันได้สำหรับปรีชา จรัลธาดา หรือที่รู้จักกันอย่างดีในชื่อ แรมโบ้ รัตนพล ส.วรพิน อดีตแชมป์โลกสากล 2 สมัย ที่เคยมีชื่อเสียงโด่งดังและกลายเป็นขวัญใจชาวไทยทั้งประเทศ ในยุคนั้นเรียกว่าไม่มีใครที่ไม่รู้จัก แต่หลังจากคว้าแชมป์และได้รางวัลต่างๆ มามากมาย ไม่กี่ปีต่อมาชื่อของเขาก็ค่อยๆ ห่างหายไปจากความทรงจำของทุกคน และมีข่าวว่าปัจจุบันแรมโบ้ รัตนพลนั้นชีวิตเปลี่ยนไปค่อนข้างมาก โดยก่อนหน้านี้เมื่อหลายปีก่อน ได้มีคนบันทึกภาพเอาไว้ขณะแรมโบ้ รัตนพลเดินเร่ขายแผ่นดีวีดีแชมป์ชีวิต และพลิกชีวิตแชมป์โลกด้วยบุญ 2 แผ่น 100 บาท ให้กับแฟนหมัดมวยของตนเองภายในตลาดเกษตรสุวพันธ์ ตำบลตลาดหลวง อำเภอเมือง จังหวัดอ่างทอง โดยมีแฟนหมัดมวยที่จำคนนี้ได้ต่างตะโกนไชโย ไชโย ย่าโมออกศึก แล้วช่วยอุดหนุนซื้อดีวีดีและขอถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึก โดยเจ้าตัวเผยต่อว่าในช่วงนี้ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้น หลังจากตกอับแล้วได้บวชเป็นพระ สึกออกมาทำมาหากินอยู่พร้อมครอบครัว ทำให้ชีวิตกลับมาดีขึ้น ได้ทำอาชีพขายก๋วยเตี๋ยวกับภรรยา และอาศัยอยู่บ้านเช่าตามอัตภาพ ส่วนในวันหยุดได้เช่ารถแท็กซี่ตระเวนออกเร่ขายดีวีดีให้แฟนมวยตามต่างจังหวัด ซึ่งจะมีรายได้เพียงเล็กน้อย แต่ก็อยากทำเพื่อคนที่ท้อชีวิต ได้ดูดีวีดีของตนเองแล้วลุกขึ้นมาสู้ได้เหมือนตนเอง และจะเดินทางขายดีวีดีไปทั่วประเทศ โดยเจ้าตัวเผยว่าเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้สร้างข่าว เป็นเรื่องจริงครับ ยอมรับว่าเมื่อก่อนดัง แต่เขาไม่รู้ว่าผมรวยหรือเปล่า มีเงินมีทองหรือเปล่า ผมเป็นแชมป์โลก 2 สมัย ป้องกันได้ 18 ครั้ง รองจากพี่เขาทราย ตอนเป็นแชมป์โลกป้องกันแชมป์โลกที่จังหวัดศรีสะเกษ ที่ว่าผมชั่งน้ำหนักไม่ผ่านได้ 240,000 ถึงมือผมนะครับ ผมไม่รู้คนอื่นได้กี่ล้าน ผมไม่สามารถไปล่วงเกินคนอื่น ขอรู้แค่ตัวเอง ป้องกันแชมป์โลกไฟต์แรก ผมได้เงินถึงมือผม 130,000 7 เดือนผมต่อยครั้งหนึ่งครับ 130,000 ผมไม่กินไม่ใช้เหรอครับ พ่อแม่พี่น้องลูกภรรยาผมตัวผม และผมสร้างบ้านให้พ่อไม่ได้หลังละพัน บ้านพ่อ 1.3 ล้านนะครับที่ผมสร้างให้ กว่าจะเก็บเงินได้คือทำบ้านก่อนชก แล้วค่อยเอาเงินไปให้ สร้อยที่ได้จากการชกมวยที่ได้คล้องคอมา ผมก็ต้องแบ่งคนละครึ่งกับหัวหน้าค่าย ทุกอย่างต้องแบ่งครึ่งหมด ผมเอาความจริงมาพูดครับ ถามว่ารู้สึกว่าไม่ยุติธรรมไหม เจ้าตัวตอบว่าทำยังไงได้ก็มาแบบนี้แล้ว ถ้าเราพูดไปเขาก็ไม่ให้เราชก ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ ขอบคุณครับ